ไม่ตายละ
อ่ะเรามาคุยกันต่อ
ไม่เสร็จก็กดแล้วเหรอพี่
กดแล้วอัดแล้วเนี่ย เมื่อกี้คุยกันว่ากบได้ร่วมงานกับศิลปินระดับตำนานของประเทศนี้เยอะทุกคนกบพูดว่าทุกคน
ทุกคนที่รุ่นที่เราชื่นชมหูจิ้มเข้าไปในไมค์เลย
ถ้ากบชื่นชมก็แปลว่ากบก็ต้องเลือกแล้ว
โอ้คงไม่ได้เลือกเนี่ยมันเป็นดวงพี่มันเป็นแบบว่าบังเอิญว่าเราได้ทำงานอย่างออเคสตราปุ๊บ
ว่า
แล้วก็พอร้องมาเรื่อยๆนะคะณรุ่นนั้นนักร้องยังไม่เยอะ
อืม
แล้วผมก็ร้องที่ผมบอกร้องเพลงป๊อป พอผมร้องเพลงป๊อปอ่ะคนก็บอกอ๋อคนนี้เอาร้องออเคสตราแต่ร้องเพลงป๊อปแล้วพอ มันมีโอกาสว่าได้ทำอัดอัลบั้มเมื่อก่อน BSO เขายังอัดอัลบั้ม
อืม
แล้วมีอาสันติมาอะไรเงี้ยเขาเลยบอกเออก็มันไม่มีคนอื่นร้อง <laughs> ร้องไหม
เขามองเห็นอะไรในตัวกบแน่เลยว่ากบมันขาลุยอยู่วะ
พอผมร้องผมก็เรียนมาแล้วรุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันเขาก็บอกไอ้กลมร้องได้
เออ
อย่างเงี้ยบอกถ้าร้องได้ก็ร้อง <laughs> พยายามเต็มที่
ไม่คิดเลยเหรอตอนนั้นคิดว่าเออร้องได้ก็ร้องเงี้ย
ก็อยากใช่ไหมพี่โหใครๆโอกาสเราก็อยากร้องเขาบอกถ้าร้องไม่ได้ก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไรเราก็ยินดีอะไรเงี้ยเขาก็บอก
เออเออเออ อืมอืม เออ
เออมันก็ดูจะ fit in ลองดูอะไรเงี้ยเขาบอกเอาประวัติศาสตร์ของฉันฉันทำเหมือนพี่ว่านพี่โตเนี่ยถือเป็นประวัติศาสตร์ก็เลยร้องคอรัสไม่คิดว่าตัวเองร้องได้
อืม เนาะ มันเป็นประวัติศาสตร์จริงๆ
เออเป็นทุกอย่างที่ทำรู้สึกว่ามันเป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการทำงาน
อืม ของตนของตน
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ อย่างไปสอน AF อะไรเนี่ยก็รู้สึกเป็นประวัติศาสตร์ของเรา
อืมอืม
Entertainment เราไม่ถนัด
อืม
ก็เสือกกระสายพยายามจะทำแล้วก็บอกไม่ไหวแล้วไม่เหมาะ
เนี่ยคลิปพวกนี้จะเป็นคลิปประวัติศาสตร์ที่เวลาคนพูดถึง คนเขาหาว่ากบคือใครเนี่ยถ้าเขามาย้อนดูอย่างเงี้ยเขาจะรู้เลยว่า
โอ้ขอเคลมได้ไหม AF 67อ่ะฉันทำแต่8ฉันไม่ทำเพราะฉันขอหยุด
เออ <laughs>
เขาไม่ได้ไล่ฉันออก
อ๋อมีคนไปเมาส์ว่าไล่ออกเหรอเอ้า
ฉันน่ะ ใช่เขาคิดว่าคือคนเขาไม่รู้เขาบอกว่าไม่ไปเชิญพี่โรจน์มาสอนเพราะว่าผมไม่อยากทำแล้วพี่โรจน์เหมาะพี่โรจน์มีทีม
เออ เออ เออ
แล้วผมอิ่มแล้วทีวีไม่ไหว
อืมเพราะฉะนั้นกบทำ6กับ7
6 7แล้วผมหยุด
หยุดละ
เพราะว่าเขาไม่ได้เน้นร้องเนี่ยค่ะ
อืมอืมไปเน้น acting ไปเน้นอะไร
เขาเน้นหลายอย่างอ่ะซึ่งเราก็เออมันไม่ใช่ทางเราอ่ะแล้วก็ให้คนพี่โรจน์ครูโรจน์เขามีครูของเขาอ่ะผมสอนคนเดียวไง
อ่า อืมอืม
เราบอกว่าใช้ลูกศิษย์อบแล้วก็เอาคนอื่นมามันก็เลยมีการตีกัน
อ๋อในบ้าน
ในบ้านซึ่งผมไม่ชอบ
อ่า
มันเราต้องทำงานให้ส่วนรวมไม่ใช่ทำงานให้ตัวเอง
เออใช่
เราโดนรับจ้างมาเพื่อทำงานให้บริษัทนี้
อืม
เราทำงานให้ตัวเองไม่ได้ มันไม่เหมาะวิธีคิดไม่คนทำงานไม่เหมือนกันผมก็ไม่ทำละมันเหนื่อย
เนาะ ประวัติศาสตร์กบเยอะมากเลยเนาะทีนี้
ดีใจ
มันมีคำหนึ่งที่พี่เล่า
ใช่
ให้ฟังเมื่อกี้นี้ว่า
พี่ผมยังไม่ตั้งเป็ด
อ๋อตั้งเป็ดก่อนตั้งเวลาให้อาหารเป็ดคำว่าดีว่า เอางี้ดีว่าในความหมายของกบคืออะไร
เออคนร้องใช้เสียงเยอะหน่อยแค่นี้เลย
เอา อืมอืม แค่นี้เลย
ใช่
เสาวนิต เป็นดีว่าของเมืองไทย เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม
เออเขาชอบเรียก <laughs> เพราะว่า
อ่ะ
เขาเรียกดีว่ารุ่นก่อนหน้าดีว่าก่อนหน้ามีพี่ตู่ พี่มิ้น
อ่า
ใช้เสียงหนักมากร้องเพลงเก่งมากเป็นแชมป์ พี่อ้วนเมนีนุช
เออ
ใครพี่ก้อยสัญญาคือคนที่ร้องเก่งๆยุคนั้นน่ะพี่แอมเป็น legend มาอีกแบบหนึ่งเขาก็เลยไม่ได้
เออ เออ
แต่เขาก็เรียกอยู่ดีอะค่ะ
อืมอืม
ผมหลุดใครอีกไหมไม่นะ <laughs> คิดว่าไม่
พี่โต้งเหน่งไหม
พี่ต้องเหน่งรุ่นเรียกว่ารุ่นหลังเป็นรุ่นพี่ผมนิดหน่อย
อืม อืมอืม
ก็ดีว่าใช่
อืม
เพราะว่าใช้เสียงเยอะในความรู้สึกของกบ
แสดงว่าคำว่าดีว่าเอาตามความเข้าใจกันใหม่
เน้นโชว์เสียงอะไรเน้นโชว์เสียง
เน้นโชว์เสียง
อ่ะเน้นโชว์เสียง
เพราะฉะนั้นการร้องปกติทั่วๆไปแต่มีอัลบั้ม10 20อัลบั้มบางทีก็ไม่ได้เป็นดีว่าถูกไหมเพราะร้องแบบเดิมๆอย่างนี้เราไม่เรียกว่าเป็นดีว่าไหมกบ
เหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าที่เรียกดีว่ากันเนี่ยเพราะมีโอกาสร้องเพลงสากลด้วยได้โชว์
อ่าอ่า
เพลงอื่นๆด้วย
อืม
แล้วร้องอะไรก็ว้าโหยหวนกันทุกทีอ่ะ
เออ
เพราะมันโหยหวน <laughs> ผมเรียกโหยหวน
คือได้ร้องเพลงอะไรที่มันต่างจากที่เคยร้องบ่อยๆเนาะ
เพราะพอร้องเพลงป๊อปสมัยเพลงป๊อปไม่ได้อนุญาตให้ใช้เสียงเท่าไหร่ไม่ได้แต่งมาให้ใช้เสียงมากเพราะเขาตั้งโจทย์ว่าอยากให้คน
เออ
enjoy ในการร้องตามได้
แล้ววันหนึ่งเสาวนิตกับดีว่ามันมาตอนได้ยินประโยคนี้ได้ยินว่าอุ๊ย
งั้น
จากนักร้องที่โอเคฉันชอบร้องเพลงฉันรักการร้องเพลงฉันมีอัลบั้มแต่วันหนึ่งกบได้ยินเข้าหูว่ากบเสาวนิตเป็นดีว่า วันนั้นคิดอะไรอยู่
คิดว่าเป็นอีบ้า จริง
เป็นดีว่า
เพราะว่า มันตรงกันข้ามกับ character ของไง มันตรงกันข้ามกับ character จริงๆคือเวลาร้องมันก็ตามจริตของเพลง
มันก็ยืนสวยๆ
ตามจริตของเพลง
ตามหน้าที่ของเพลงไป
เพลงร็อกฉันก็ต้องเต้นมะเขาให้ฉันเต้นอ่ะเพลงสนุกอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ เออ เออเออ งานเปิดตัวรถยนต์มันก็
ก็ต้องเขาให้เรารู้เราก็รู้ไง
รถคันละ10 ล้านอย่างนี้จะไปร้องแบบ
ออเคสตราจะให้มาเต้นมันเพลงมันไม่ใช่ไงถ้าเพลงมันใช่มันก็ทำได้
เออ
มาอยู่ถ้าเป็นออเคสตราแต่ร้องแอปบ้า Dancing Queen เต้นได้เคยมาแล้วแต่ว่า
เออเออ
พอมันตามจริตก็ อีบ้าแบบว่าเรียกว่าเป็นคนต้องเน้นใช้เสียงมากกว่า
อืมอืม
ก็ขอบคุณที่ให้ค่ะ <laughs> ก็แอบเครียดค่ะแต่พอมีหากันเจอมันก็เลยสบายใจเพราะมันก็ใช้เสียงน้อยลงไง
เออ
ก็คนก็รับเพลงไปเต็มๆก็ ตรงตามความตั้งใจแบบใช่ไหมเวลาเขาร้องเขาก็
นะ
<laughs> ซาบซึ้งช่วงแรกๆที่เพลงออกแล้วดังหลายปี พอพี่กบบอกเฮ้ยมาร้องเพลง หากันเจอหน่อยสิ งานใครนะงานคนไม่รู้จักก็มีแล้วก็ งานเป๊กกับธัญญา
อืม
เอ้ยพี่สิเป๊กร้องสิไม่ร้องปุ๊บโอ้ยเห็นเขาจะร้องไห้แล้วก็ ร้องไห้ตามอ่ะ
เออเออเอออิน
พี่มันร้องไม่ได้
เหรอ
ร้องไม่ได้แต่รู้สึกว่าดีนะแบบเขาแต่ตอนหลังๆอะได้แต่ตอนแรกๆเลยที่เห็นแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวยืนแล้วแบบร้องไม่ออก <laughs> พี่กบร้องไป แบบมันอินตามอะไรอย่างเงี้ยอินไปหมดแต่ก็รู้สึกเป็นส่วน
เออเออเออ อืม
happy ของเขาก็อ๋อเป็นศิลปินเนี่ยมันเพิ่งเข้าใจรุ่นพี่ที่เขาออกอัลบั้มมา
อืม
แล้วก็ร้องมานานนะว่าแบบเนี่ยเวลาเขา happy อ่ะ
ถ้าคนมองกบว่ากบเป็นดีว่าในยุคของกบเนาะ
ค่ะ
มองจากกบไปถึงนักร้องใครก็ไม่รู้ที่เป็นรุ่นพี่กบแล้วเป็นดีว่าที่กบมองว่าคนนี้เป็นดีว่า ให้เลือกมาคนหนึ่งก็ได้ หรือหลายๆคนก็ได้
นี่ว่าพี่ตู่
มีไหม
พี่ตู่นันทิดา
พี่ตู่นันทิดา มีไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
พี่ตู่คนเดียวเพราะว่า
โอเค ดีว่า
พี่ตู่จริงๆเริ่มจากอัลบั้มแข่งแล้วอัลบั้มเลย
อืม อืม
แต่แกร้องเพลงฝรั่งดีมากแต่แกร้องคือเห็นตั้งแต่แกร้องเพลงทุกวันนะคะ
อืม
ดีว่าเดี๋ยวนี้ไม่ร้องเพลงทุกวันนะ
อืม
รุ่นแกแกร้องทุกวันจริงออกงานทุกวัน
โอ้สมัยนู้นเนาะ
ไปกับวงจำได้เพราะว่าแกเคยมาร้องที่บ้านนอนลุงแกร้องทุกวันแกร้องทุกวันจริงแล้วแกก็มีร้านด้วย
อืม
ดีว่าเดี๋ยวนี้ไม่ร้องเพลงทุกวัน
อื
<laughs> เทียบกับแกไม่ได้เลย
ม อันนั้นเป็นดีว่ารุ่นใหญ่ของกบ
ใช่
แล้ว ปัจจุบันฟังเพลงของเด็กเจนใหม่ๆไหม
ไม่ค่อยแล้วตกไว้
มีที่อาจจะยังไม่เข้าข่ายว่าเป็นดีว่านะมันต้องใช้ประสบการณ์หรือมันมีไหมมีที่เป็นรุ่นน้องเราลงไปอีกแล้วมองว่าเป็นyoung diva ดีกว่าใช้คำว่า young diva หรือแบบคนที่กำลังจะ break through ทะลุขึ้นไปว่าเป็นดีว่ามีไหมมีเก่งหวยหน่อยสิ
โอ้อาจ โหจะฟังน้อยจนไม่สามารถเลือกอ่ะไม่ได้ฟังเลยเพราะไม่ถูกจริตหู
อิงได้ไหม
ไม่
ดาได้ไหม
ไม่ ดีดีว่าอันนั้นคือออกอัลบั้มแต่ดีว่าในรุ่นผมจะไปเทียบกับรุ่นน้องมันคนละความหมายคนละความหมายที่ผมให้ไง
อืม คนละ feel คนละสนาม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ต้องถ้าร้องเพลงฝรั่งอ่ะ ถึงจะวัดได้ที่ต้องมีอัลบั้มร้องเพลงฝรั่งไม่ใช่ร้องเพลงฝรั่งอย่างเดียวเธอต้องมีอัลบั้มด้วย
อืม
มันคนละ feel อ่ะพี่แต่สำหรับกบคนอื่นเขาจะตั้งอะไรก็แล้วแต่
อืม อืมอืม
สมมติว่าร้องเพลง อปนัดดาวนับได้ดีว่ารุ่นเด็กในที่อบทันที่อบฟัง
โอ้ไอ้นี่มันเก่งมากนะ
ใช่
เดี๋ยวมันจะมานั่งคุยกับเราด้วย
ใช่แล้วก็ มีใครอีกแต่ผมว่าฟังเขาน้อยมากอ่ะคือเขาก็ร้องดีไหมแต่แบบไม่ถูกจริตหูกับอะ
อืม อืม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 
ก็เลยไม่เรียก
อืมอืม
แต่จริงๆสำหรับคนอื่นมันคือดีแต่ผมก็ไม่นะว่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ผมดูเรื่องประสบการณ์อื่นๆด้วยไม่ใช่แค่เสียง
อืม เห็นไหม
<coughs> มันน้ำก็แล้วแต่เราจะให้
วิธีมองจะเปลี่ยนไปจากวันที่เราเริ่มมา จากไม่มีอะไรเลยเนาะเราเริ่มจากไม่มีอะไรเลยจนวันนี้
ไม่มี
มันผ่านโลกผ่านอะไรมาเยอะแยะไปหมดละ
อ๋อ <laughs> เรียกผ่านโลกเดี๋ยวแก
มัน ไม่มีคำว่าแก่
เราเรียกว่าเรามีประสบการณ์มากขึ้น
เออ ใช่
จากการก็ยังมีให้เรียนรู้ทุกวันอาจจะไม่ได้เรียนรู้จากเด็กรุ่นใหม่
อืม
มากแต่เรียนรู้จากเด็กที่มาเรียนกบอะ
เด็กที่มาเรียนทุกวันนี้ที่เป็นลูกศิษย์กบเนี่ยสอนเยอะขนาดไหน
ไม่เยอะไม่ผมไม่ได้แทบจะไม่สอนที่ผมบอกหยุดทำงานอะ ผมก็สอนเฉพาะคนที่ส่งกันมา
รู้จักกันจริงๆตายเป็นบุญของฉันเป็นบุญของฉันที่ฉันมีโอกาสได้เรียนกับครูกบนะชีวิตนี้
กับพวกที่ยังเรียนอยู่ซึ่งน้อยตอนนี้ นับได้เลย คือไม่ใช่ไม่รับแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าสอนแล้วก็ไม่ได้อยากจะมาเรียนนี่ ไอ้พวกที่อยากจะมาเรียนเพราะมันอ๋อครูคนนี้น่าจะเหมาะแล้วก็แบบ
เออเออ
มัน perfect ไปหมดอ๋อใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็ดีก็กลายเป็นจากสอนผู้ใหญ่เริ่มเป็นเด็กวัยรุ่นซึ่งดีแบบเด็กมันใส่น่ารักเนอะเรามีโอกาสได้สอน
สอนเด็กง่ายกว่าสอนผู้ใหญ่ไหม
หนอสอนผู้ใหญ่ง่ายกว่าเรื่องการใช้เสียง
สอนผู้ใหญ่ง่ายกว่า อืมอืม
ถ้าผู้ใหญ่กล้า ถ้าผู้ใหญ่มีความมั่นใจประมาณหนึ่งเพราะว่ากล้าในการทดลองทำ
อืม อืม
ผู้ใหญ่จะเร็ว
อืม
เด็กก็จะเร็วอีกโหมดหนึ่งคือก๊อปปี้อะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
เด็กก็ต้องทำก็เหนื่อยคนละอย่าง
ในความเป็นครูที่สอนถ่ายทอดไปเนี่ยไม่ว่าจะสอนเด็กหรือสอนผู้ใหญ่เนี่ยมีใครคนไหนที่รู้สึกว่า พอใจหรืออยากดันให้เขาไปถึงฝั่งฝัน
อ๋อเรี
บ้างบ้างไหม
ยกดันนะคะ
แบบผลักดันให้เขาไปเหมือนเราอ่ะเหมือนเรารู้สึกว่าถ้า พี่กับกบก็ได้พี่เป็นพี่ที่รู้จักกบแล้วพี่ก็รู้สึกว่าโอ้ยคนนี้เราชอบมากเลยเราก็พยายามแบบผลักดันทุกอย่างเพื่อให้คนนี้ แบบเป็นนักร้องในใจฉันอย่างเงี้ย
พี่พูดโดนใจผมมากเลยคือผมพูดไปแล้วผมจะกลายเป็นครูไม่ดีไหมผมเป็นครูที่ผมตั้งเป้าไว้ผมจะไม่ดันเด็ก
ทำไม อืม
ยกเว้นว่าเขาจะมาขวนขวายเอาเองเมื่อไหร่สมมติเขาจะไปแข่งเนี่ย
อืม
ผมจะไม่หาที่แข่งนะ
อืม
มันมีหลายครูจริงเราควรจะส่งเสริมไหมก็ใช่แต่รู้สึกว่าเราบอกต่อเราไปหาเอาเองนะ
อืม
ไม่ใช่หาให้
ให้เขาไป try เอา
ใช่แค่บอกอันนี้มีอันนี้แล้วก็ไป
อืม
คือถ้าเมื่อไหร่ไม่มีความพยายามอ่ะมันจะไม่ success คือ
จบ
เลยมาจากตัวเองอ่ะเมื่อไหร่ใครเอามาประเคนมันไม่ได้
อืมอืม
ต้อง แล้วพ่อแม่ต้องทำงานด้วย
อืม
<laughs> แล้วก็สมมุติว่าพ่อแม่ไม่ได้สนับสนุนก็คงไม่ได้มาเรียนกันหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมี
อืม
คนที่ เขาเรียกอะไรบางคนบอกโอ้นี่คิดค่าเรียนแพงบอก ก็ถ้าเจอกันแล้วร้องได้จริงๆก็สอนให้
อืม
แต่มันไม่มีโอกาสเนอะ <laughs> มันไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยกับคนที่มาเรียนส่วนใหญ่เขาก็เลยตั้งเป้าตั้งแต่แรกเขาก็จะรู้ผมจะสอนคือตั้งใจสอนเนื้อหา
เออ
จริงๆถ้าคุณจะทำอะไรคุณก็บอกแล้วกันเดี๋ยวพยายามช่วยแต่ฉันจะไม่ดันเพราะว่าถ้าเอาให้ดันเนี่ยต้องทำอันนี้เยอะ
อืมอืม
แต่แล้วก็ผมไม่ชอบไม่อยากผูกพันผูกมัดมากไปเพราะมันแล้วแต่เขาอะ
อืม อืม
ไม่อยากไปเขาเรียกอะไรมันเป็นเรื่องดีที่เป็นดาบสองคมอะ
อืม
บางคนเขายังไม่รู้เลยว่าเขาอยากทำจริงหรือเปล่า
ไปดันเขา
ไปดันแล้วก็
มันไม่ไปตรง point ของเขาเนาะ
เขาก็อยากได้ประสบการณ์พวกนี้แต่จริงๆแล้วเปล่าเขาอยากชนะ
อืมอืม
ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากสอนเราอยากสอนเหมือนที่เราเรียนมา
อืม
ให้ได้ประสบการณ์ เราเน้นในเรื่องรายละเอียดวิธีการทำวิธีการเพื่อจะไปว่าเราตั้งเป้าไว้เฉยๆแต่ระหว่างทางอันนี้สำคัญอันนี้ใช้ทั้งชีวิตทุกเรื่องไม่ใช่ว่าการได้รางวัลไปใช้ในชีวิตพี่น้องว่าเวลาสอนจริงแล้วอะมันไม่ใช่แค่เพลงไง เวลาแข่งหรือไม่แข่งหรือแค่แสดงคุณเตรียมตัวไงอะคุณดูแลตัวเองไงนะก็ไปใช้กับชีวิตประจำวัน
อืม
เรื่องพวกนี้ได้อันนี้คือการสอนมันไม่ใช่แค่เรื่องเนื้อหาพี่น้องว่ามันมีเรื่องให้แชร์เยอะกว่านั้นงั้นพอเป็น เด็กวัยรุ่นมาเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้แชร์เยอะขึ้นเพราะเป็นเรื่องใหม่พ่อแม่เขาก็เลยให้เราสอนพี่น้อง เหมือนเนี่ยเอาครูฝากแล้วกันเพราะพ่อแม่พูดไม่ได้แล้วเด็กวัยรุ่นนู่นนี่นั่นเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกได้ยินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จะร้องเพลงไปอีก นานแค่ไหนอย่าบอกว่าจนกว่าจะไม่มีใครจ้างนะคำตอบนี้ไม่เอา <laughs> รีบดักคอไว้ก่อน สวนิตจะร้องเพลงไปอีกนานแค่ไหน
ถ้า ก็ร้องเพลงตอนมีคนจ้างไงพี่ตอนเนี้ย ก็ตอนสอนอะไรอย่างเงี้ยให้คือแสดงคิดถึงไหม คือเอาไงดีพี่ คืออบเป็นพวกแบบพออบ ที่บอกว่าถ้าอยากทำใช่ไหมเราได้ทำอ่ะหบพอใจแล้ว
happy ละ แม้ว่างานนั้นจะได้ตังค์หรือไม่ได้ตังค์ไม่รู้ฉันถือว่าความสุข
ตอนนี้ไม่ค่อยได้ตังค์นะ เป็นงานการกุศลช่วยเยอะ
แต่ได้ตังค์ก็เป็นเรื่องที่ดี
ได้ตังค์ก็ดีกว่า คือแบบมันก็มีฟังก์ชันของมันซึ่งถ้าเรา มันก็คือได้ทำประโยชน์นะพี่มันถูกที่ถูกเวลาเราก็คือ happy อะไรเงี้ย ก็เรียกว่าผมไม่ขวนขวายอ่ะ ผมเป็นคนไม่ค่อยขวนขวาย <laughs> เรื่อง
เอาเป็นว่าอยู่ไปอีกนานๆเนาะ
ก็มันก็คงมีให้นั่นเราก็ร้อง
เพราะพี่รู้สึกว่าพี่อยาก พิมพ์เข้าไปใน YouTube แล้ว กบเสาวนิตแล้วมันมีเพลงที่รู้สึกว่ากดเข้าไปจะเป็นคลิปไหนอะฉันไม่เคยผิดหวังเลย
พี่ก็เปิด YouTube ช่องไลฟ์สิแล้วก็คนที่ไม่ออกอัลบั้มมานั่งร้องกันเนี่ย
ใช่ไหม เราจะได้มีเพลงพวกนี้อยู่กับเราไปเนาะมีคนเก่งๆอยู่กับเราไป
ก็ได้แบบมาร้องอะไรขำๆแล้วก็ปาร์ตี้คุยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบคน gen เรามันก็คิดถึงอ่ะมันไม่สำหรับสมัยเนี้ยคนในถังสำหรับเขาเรียกวงการดนตรีอ่ะทำเพลงใหม่ก็ดี ไม่ทำก็ไม่เป็นไร พูดถึง for certain age แล้วนะ มันไม่เป็นไรแต่ที่ต้องการมากคือดนตรีอยู่เพื่อเราจะมาแชร์อะไรบางอย่าง มากกว่ามันเพิ่งต้องการการแชร์เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เราฟังเพลงเพื่อเรามีชีวิตดีขึ้นต้องใหม่ไหมหมายบอกไม่รู้แต่ต้องฟังเรารู้เรื่องอ่ะ เพื่อให้เราแชร์กันได้มี subset ในชีวิตของคนแต่ละคนมารวมกันตอนนี้รู้สึกมองแบบนี้งั้นก็เลยไม่มันก็เลยไม่ตอบโจทย์ว่าต้องทำเพลงใหม่อีกไหม อย่างคอนเสิร์ตยังติดแฟนคลับอยู่นะ ก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องทำอีกไหมว่าก็อยากทำแต่เอาที่พร้อม ที่รู้สึกว่า ดนตรีมันจะตอบโจทย์ได้เนี่ยพอร้องเพลงในหลวงอะค่ะก็สงสัยว่าทำไมไม่มีใครมาร้องอะ ที่คนอื่นที่เราชวนที่เป็นศิลปินอะมันเป็นช่วงหน้างานไงเขาก็งานเยอะ มาไม่ได้แล้วก็ เขาก็จะกังวลเรื่องเพลงเพราะเขาร้องไม่ได้ ดีนะพี่ปั่นมาพี่ปั่นร้องได้แล้วแกชอบกลัว คือร้องดีมากสไตล์ดีมากเราต้องการคนที่ร้องมีสไตล์ของตัวเอง
อืมแต่พี่ปั่นแกชัดเจนดีเนาะเวลาแกร้องเพล่งเนาะพี่ยังชอบเลย
ร้องเพลงในหลวงใช ใช่ค่ะใช่แล้วก็ คนก็จะกลัวคิดไปเกินเพลงน่ะ นี่นึกออกปะ แบบพอมันมีเรื่องการเมืองเนี่ยทำให้มันยุ่งไปหมดผมพยายามจะพูดซึ่งผมก็ไม่ได้พูดชัดเจนมากแต่ขอพูดในนี้แล้วกัน <laughs> คือดนตรีมันไม่มีชนชั้นหนึ่ง จริงเหมือนที่ผู้ใหญ่สอนเรามาดนตรีไม่มีชนชั้นไม่มีวรรณะ เพราะว่าใครฟังก็ได้
อืม
แล้วก็ สไตล์ที่มันต่างๆกันใครชอบจริตแบบไหนก็ฟังอันนั้น
อืม
งั้นการเมืองก็ไม่มี <laughs> คือ
อืมอืม
ในหลวงร.9แต่งแต่ตอนที่ท่านแต่งท่านก็เป็นวัยรุ่น หนึ่งคนน่ะ <laughs> ที่แต่งเพลงตามยุคสมัยนิยมนั้น
อืมอืม
ซึ่งมันเป็นแจ๊ส
อืม
แล้วก็แต่งได้ดีเพราะว่า standard แจ๊สแปลว่ามันเป็น แนวของมันที่เขาเซตเอาไว้ว่าเนี่ย standard แจ๊สจะแต่งแบบนี้นะ pattern มันอะแล้วท่านก็ทำได้ดีระดับโลกนะอันนี้ของจริงมันเพลงมันดีมากแล้วเนื้อภาษาไทยที่มีทั้งภาษาอังกฤษใช่ไหมบางเพลงแล้วก็มีเนื้อภาษาไทยด้วยเนื้อภาษาไทยที่แต่งมาเสริมอังกฤษอะโหมันก็แบบ
อืม
โดนใจ <laughs> แบบเขียนได้ยังไงอะแล้วแบบมัน
อืมอืม
fit in กันไปหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถึงจะมาทำใหม่ arrangement ต่างๆก็ยังเพราะอยู่ คือแปลว่าเพลงไหนที่ทำใหม่ได้แล้วยังดีคือเพลงแข็งแรงมาก
อืม
อันนี้คือแบบเนื้อหาดนตรีที่แบบสุดอะก็เลยรู้สึกว่า เพลงที่ดีคือร้องสไตล์ไหนก็ได้แล้วศิลปินคนไหนที่ชัดเจนก็ร้องเพลงอะไรมันก็เพราะหมดอะ
อืม วันนี้ กบผ่านอะไรมาเยอะมากแล้ว
ไม่ เน้น
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนะอันนี้สุดท้ายเรานั่งไม่นั้นเราก็จะนั่งไปเรื่อยๆเลยว่า มันต้องมี
ขออีกดักหนึ่งได้ไหมขออีกดักหนึ่ง
เออ เดี๋ยวมีอีกไม่รู้จะ EP เท่าไหร่ที่แตกมาไม่รู้กี่ EP บอกแล้วว่าเลือกเห็นไหม <laughs> ถึงเวลาให้อาหารบ่อยมากเป็ดร้องเราจะตั้งเตือนไว้ว่าโอเคเราต้องสรุปแล้ว
จ้ะ
ทีนี้ กบอยากจะ พูดถึงใคร อยากจะขอบคุณใครไหมที่เขามีส่วนทำให้กบเป็นเสาวนิต ที่ร้องเก่ง แบบนี้
โอ
มีใครที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของกบครอบครัวหรือใครก็ได้ที่กบอยากจะพูดถึงอ่ะ
้ ค่ะอันนี้ไม่ใช่นางงามนะแต่พูดจริงๆคือ
ต้องมีต้องมีต้องมี
ก็ สถาบันแรกคือครอบครัว
อืม
ก็คือตั้งแต่ครอบครัวก็รวมทั้งหมดนะพ่อแม่คุณลุงที่ให้ อะไรอะให้ทุนเรียนนะเขาบอกได้มีการศึกษานี่เพราะลุงนะตอนโตๆอ่ะเพราะพ่อ
อืม
ให้ลุงสอนต่อ
อืมอืม
อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพราะคุณพ่อชอบดนตรี แม่ก็ชอบร้องเพลงแม่เลี้ยงก็ชอบฟังเพลงทุกคนชอบเพลงหมดคือเกิดมาถูกที่อ่ะเนี่ยดวงเนาะ
อืม อืมดวง
แล้วก็พอย้ายไปอยู่ลุงลุงก็ชอบอีกแล้วก็สนับสนุนด้วยเพราะคุณลุงมี
อืม
vision ว่าอีก5 ปีมันจะคนที่เรียนมาจะอยู่ได้
อืม
มีใครคิดงี้แล้วลุงเก่งมาก
อืม
ก็เลยได้เรียนพอเรียนมาปุ๊บ ก็เจอกลุ่มคุณครูอาจารย์ขอบพระคุณครูค่ะ <laughs> ทุกท่านอาจารย์สดีนมยงอาจารย์สาระเกษมศรีเนี่ยมีรูปอาจารย์อยู่ข้างหลัง
อ่า
ครูเจี๊ยบดวงใจอมตยกุล
โอ้ดังๆทั้งนั้นเลย
คือถ้าไม่ได้ครู3ท่านเนี่ยหบอ่ะไม่มีทางเรียนจบเลยอ่ะ
อืม นี่คือสอนที่จุฬา
ตอนที่จุฬาแนะนำครูเจี๊ยบเนี่ยทำให้หบได้เรียนศิลปกรรมจุฬา
อ่าครับ อืม
คือแนะนำเราต้องไปบอกคณะอะว่าไอ้อันนี้มันเหมือนแบบคล้ายๆช้างเผือกอะเพราะผมไม่รู้ทฤษฎีอะ
อืมอืม
คือถ้าครูไม่พูดอะครูข้างในมหาลัยก็จะไม่ให้โอกาส
อ่า ต่อยอดต่อยอดในชีวิตเราได้
แล้วผมก็ต้องไปพิสูจน์อีกทีงั้น
อ่า
ทั้งชีวิตจะรู้สึกว่าฉันต้องออดิชั่นตลอดเวลา <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็พอครูคือได้ครูพอมากลับมาปุ๊บ คนในวงการดนตรีทุกแขนงรวมทั้งแกรมมี่ BSO อย่างเงี้ยคือทุกคนก็ให้โอกาส
BSO นี่คือบางกอกซิมโฟนีออเคสตราป่ะฮะ
ตอนนี้เรียกเป็น Royal Bangkok Symphony Orchestra
อ่า Royal Bangkok
ทุกคนที่ อยากสนับสนุนคนที่เรียนมาเรียกว่าอย่างเงี้ยก็ให้โอกาสเราอีก ทั้งที่หน้าแย่มาก <laughs> เนี่ยวะ
ไม่สิ
ตอน
สวยออกสวย
ก็ไปเรียนไปหัดทำสวยจากเขา <laughs> คือมันแบบทุกคนให้โอกาสมากแล้วก็ได้ฝึกการทำอาชีพจากในแกรมมี่เลย จากทุกแขนงของแกรมมี่เลยเรียกอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณแกรมมี่
อืมอืม อืม
ใช่ไหมพี่แล้วก็ขอบคุณศิลปินทุกท่านที่ให้ดิฉันร่วมร้องด้วยเพราะดิฉันได้เรียนเรื่องใหม่ทุกครั้งทุกครั้งที่ได้ไปที่บอก legend เนี่ยได้เรียนรู้จากเขา พี่ป้อมพี่โต๊ะพี่เบิร์ด พี่ตู่ไม่ได้ออกแล้วบ้างแต่ได้ออกคอนเสิร์ตอะค่ะคือมันทำให้เปิดโลกทัศน์มากแล้วเราทำงานในค่ายเราก็ได้เรียนรู้อยู่แล้วได้เจอจะไปคุยกับดีเจยังไงก็ต้องไปนั่งฝึกเรียนพี่จำได้พี่สอนผมจะให้เป็นดีเจอะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่เออ
พี่หน่องก็ต้องมาสอนพูดแบบนี้ประมาณนี้ผมก็สบายสบาย อย่างเงี้ย
ใช่เออใช่ลืมไปแล้วลืมไปแล้วเออใช่ใช่ใช่
จำได้ป่ะพี่สอนผมเรียนดีเจ อยากเป็นดีเจค่ะแต่รู้แบบพูดหน้าพอคุยกับไมค์คุยไม่เป็นเงี้ย
เออ เออใช่ชื่อเออพี่ลืมไปแล้ว
ก็คือมันไม่มี talent ทางเนี้ยมันไม่สามารถอ่ะมันก็ต้องคนสามารถทำแล้วอะไรอีกนะอ่ะไปอย่าง
เออเออ
AF พอเราเริ่มสอน ก่อนสอน AF คือมหาลัยทุกมหาลัยเรียกผมไปสอนเพราะผมจบมา
อืม
ผมบอกแต่ผมไม่ได้เรียนสอนมานะเขาบอกก็เท่าที่อยู่รอนี่แหละมันคือสิ่งที่เขาต้องการช่วยเอาที่ร้องและประสบการณ์ที่มีไปสอนต่อก่อน
อืม
เพราะตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้เซตหลักสูตรเลยโกต้องพยายามไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ทุกคนให้โอกาสเราก็ได้เรียนรู้ในทุกสายเลยอะ
อืม อืม
การเป็นศิลปิน การเป็นครูสอนใช่ไหมการเล่นสดกับสไตล์เพลงแต่ละอย่างกับวงแต่ละสไตล์วงออเคสตราวงบิ๊กแบนด์ร้องไม่เหมือนกัน วงเสียงดังๆแบบวงร็อกอะไรเงี้ยฮอลที่ อะคูสติกอย่างเดียว อย่างร้องประจำก็ศูนย์วัฒนธรรม นึกออกใช่ไหมพี่ร้องออเคสตรานะ แล้วอะไรแล้วก็ในห้องอัดอันนี้ไม่เก่งห้องอัด มันรู้สึกอึดอัดชอบที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยชอบที่ใหญ่
อืมอืม
แล้วก็ พอต้องไปแสดง ที่ Impact มันก็ไม่เหมือนกันอย่างกบร้องออเคสตราจะร้องใน
อืม
Impact ได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
ก็ต้องตามพี่ป้อมพี่โต๊ะตามพี่เบิร์ดไปเล่นหลายๆรอบไม่มีทาง
เออ อืม
เราก็ต้องเป็นศิลปินเบอร์นี้เท่านั้นที่เล่นได้หลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ได้ประสบการณ์ทั้งหมดเลยแล้วก็ ทำเพลงใหม่กับแต่ละกับโปรดิวเซอร์แต่ละยุค แต่ละโจทย์ที่ส่งมาจากความที่เราเป็นเราอ่ะก็ไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็คือหล่อหลอมทั้งหมดใช่ไหมพี่มันก็คือได้ประสบการณ์อ่ะ
อืม
จนไปสอนพอมหาลัยสอนทุกที่ปั๊บเด็กปัจจุบันที่เป็นครูมันคือลูกศิษย์เราหมดเลยอ่ะ
อืมอืม
ถึงจะสอนมากสอนน้อยมันคือลูกศิษย์อ่ะ <laughs> ก็แบบถึงเราจะเป็นส่วนนิดนึงแต่เราก็ดีใจเนาะอย่างที่วันนั้นบอกโหอาจารย์เด่นเนี่ยเราทำมาตั้งนานเนี่ยน้องเล่นเก่งเลยนะเนี่ยบิ๊กแบนด์นี่ไม่ธรรมดา
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
น่าภูมิใจเพราะเขาสร้างมาโหเป็นตั้งกี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
อืม
พอมาจนปัจจุบันเราก็มา back to basic การได้สอนใครที่ได้มาเรียนเนี่ยถือว่ามีบุญต่อกันสำหรับผมเพราะผมไม่ได้โฆษณา ถ้าเขาเรียนได้เราก็สอนอย่างที่เรารู้เราสอนต่อไปแล้วก็เผื่อว่าเขาจะได้ใช้ประโยชน์อื่นๆเพราะว่ามันมีมากกว่าแค่การร้องอ่ะเราก็จะสอนเรื่องอื่นขณะเรียนไปด้วย
อืม
เด็กอะนะพี่เราบอกได้อะไรเงี้ยเขาก็จะมี positive thinking ที่โอเค ที่แบบชีวิตคนเราก็หวังว่าชีวิตคนนี้จะโอเค มันก็ดีไปหมดเลยอะ
อืม
ตอบโจทย์ไหมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรื่องนี้ดีกว่าทั้งดีและไม่ดีแล้วก็
อืม
พวกไม่ดีจะมีน้อยเพราะไม่ถึงเราทุกคนจะขจัดไปให้หมดสิ้นไม่รู้ว่าอะไร
เออ
เหมือนตอน AF ด้วย
เราถึงได้แต่พลังดีๆมาเพื่อสร้างอะไรดีๆให้กับคนที่รักเราเนาะ
อ๋อจริงพี่แล้วก็เขาก็บอกเราต้องเจอเรื่องแบบไม่ดีเราก็รู้สึกเรื่องไม่ดีของเราก็คงไม่แย่เท่าของคนอื่นอะ
อืม
คือเรายังมีระดับในที่ความสบายอะแต่เราก็ต้อง สู้กับตัวเองมากกว่าเหมือนซึ่งก็ได้มาจากตอนแข่งร้องเพลง
อืม
ไม่ต้องแข่งคนอื่นแข่งกับตัวเองให้ได้แข่งกับตัวเองให้ได้ชนะทุกคนบอกซึ่งมันจริงพิสูจน์มาแล้วมันก็จริงเราชนะคนอื่นหมายความว่าเราอยู่ได้
แข่งกับตัวเอง อืม
ไม่ได้ลำบาก
อืม
ไม่ต้องพยายามทำเหมือนใครด้วยแล้วก็ความชัดเจนและการที่เราค้นพบว่าเรามีความสุขในการสิ่งที่เราทำอ่ะมันทำให้เราอยู่ได้ถาวร ชัดเจนไม่ต้องมาบอกว่าร้องเพลงแล้วไม่มีงานหรือไม่กี่ปีเดี๋ยวก็หมดไม่มีจ้ะมันมีงานตลอดจริงๆถ้าคุณชัดเจนแล้ว
อืม
คุณ คุณสามารถส่งสิ่งดีๆในสิ่งที่คุณทำให้คนฟังได้จะเล็กแค่ไหนคุณก็มันก็ make a living ได้จริงๆ
ใช่
แล้วมันพออย่าใช้เยอะอะ <laughs> ก็คือพอ
อืมอืม เนาะ
เออมันตอบโจทย์พี่
เนี่ย
อืม นะไปเรื่องมันกลายเป็นเรื่องไม่ใช่แค่ดนตรีแล้วนะ
สนุกมากวันนี้สนุกมากจริงคุยกับกบจนบอกกบเราต้องจบแล้วไม่ฉะนั้นเราจะคุยกันแบบข้าวเครื่องไม่ต้องกินกัน <laughs> สนุกมากกบขอบคุณมากที่วันนี้ให้โอกาสพี่แล้วก็ อย่างน้อยที่สุด
<laughs> นางงาม
ไม่ถ้าคนไม่รักกันจริงเขาจะไม่เปิดบ้านให้เข้ามานั่งคุยแบบนี้
อ๋อขอบคุณค่ะ
แปลว่ารักกันจริงแล้วก็เราอยากให้ คนที่เข้ามาดูกบ ได้พูดถึงอะไรต่างๆในชีวิตของกบการทำงานของกบเนี่ยเขาจะได้รู้จักกบมากขึ้นแล้วเวลาเขาฟังเพลงจากกบเขาไม่ได้ฟังแค่ว่ากบเป็นกบแต่เขาฟังด้วยกบร้องอะไรที่มาจากใจของกบมากกว่า
ขอบคุณค่ะ
นะขอบคุณมากครับกบ thank you
ขอบคุณมากค่ะและรายการที่คุณเจชื่ออะไรคะรายการคุณ
กอจี ตอนถ่ายนี่ยังไม่รู้เลยนะ
ตั้งชื่อแล้วตั้งชื่อ
เดี๋ยวตั้งชื่อเดี๋ยวไปตั้งชื่อมาก่อน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาแบบเร่งด่วนชื่ออะไรดี
นึกไม่ออก
ถ้านึกออกอะไรมันคืออะไรชื่อนั้นเลยนะพี่
อะไรนะอ๋อ ไม่อะไรวะเดี๋ยวก็ได้ มีชีวิตชีวาแต่ไร้ดราม่า
อ่ะ <laughs> เออใช่ใช่ใช่
ได้ป่าวะได้ป่ะ
มีชีวิตชีวาใช่แต่อะไรดราม่าเหมือนมีประโยชน์อ่ะมีประโยชน์มีความสุขอ่ะ
เนาะ มีความสุขแต่ว่า
ไม่มีดราม่า
ไม่มีดราม่า
อืมอืม
อันนี้คือจบเลยชีวิตอย่าดราม่าเยอะ
อืม เออเออมีความสุขมีประโยชน์คือข้างในมัน useful เออเออใช่
จริง ใช่ไหม มันแบบชีวิตไปทำอะไรมี mindset ที่ดีมันไม่ต้องดราม่าเสมอไปหรอก
ใช่คือเราเข้าใจแต่เราก็ไม่ต้องไปโฟกัสเราเข้าใจแล้วเราก็
เนาะ ไปเป็ดรออยู่แล้วเนี่ย
เออ ไปกินดีกว่า
<laughs> โอเคแล้วเจอกัน